หน้าตาอาจดูไม่หวานแต่ถ้ารักกับผมไม่ต้องหารกับใครแน่นอนครับ
เนา บอกเลยว่าตัวนี้ไม่ธรรมดานะผมสัมผัสได้
เหรอ ว่าเขามีของ
โจรมันเห็นโจรด้วยกัน ไอ้ตัวนี้มันมีความอะไรบางอย่าง
Way up, I might never come down, 'cause the coast racking up the flight miles. So high, I might never come down, so what, this is my lifestyle. Wait a minute. Work hard for the car, so that's why it's all tinted. Wait a minute. Had a real late night, woke up with my head spinning out in Nashville. It's been mad real. I need sunglasses, I need Advil. I like fake boobs, and my cash real. I like first place, you're in last deal. Fast lane when I pass in the street, bag of money in the passenger seat. Central's been asking for me on the road from the west to the east. Way up, I might never come down, 'cause the coast racking up the flight miles. So high, I might never come down, so what, this is my lifestyle.
Look, pocket rocket in my pocket, please don't make me pop it. All these boys just wanna cop it the side, tell them niggas stop it. Whoa, whoa. This my destiny, feeling like LeToya, like it found me, my Beyonce. And she shotgun in the cockpit. Grinding with the team, making C notes. In my pocket still full of green, call it CeeLo. Alligator watch on me, Tim Tebow. And these haters love to watch me like Tebow. Look, I don't take L's, I just learn a lesson. Before I count the M's, always count my blessings. Look, I'm too sure, never second guessing. Got some money put up for the rain, so I'm never stressing.
Fast lane when I pass in the street, bag of money in the passenger seat.
เป็นผีสูตรหนังผีกางเกงเอวสูง
ผีรองเท้าดำ
โอเค
แต่ผีเขาตื่นเต้นอยู่
ผมตื่นเต้นมากเมื่อกี้ โอเคดีแล้ว
เล่นอะไรกัน หนุ่มโสด รู้สึกยังไงอ่ะ
ตอนแรกตื่นเต้นครับแล้วพอเปิดขึ้นมาเซอร์ไพรส์ครับผมเพราะว่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาจะแต่ง
ตัวผี
ใช่แล้วเราก็ไม่รู้เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยเซอร์ไพรส์เหมือนกัน
ผมยืนยันเลยเกียรติของลูกเสือเลยว่า30สาวโสดเนี่ยโดยเนื้อแท้เนี่ยน่ารักและดูดีทุกคนนะฮะ แต่ว่าโดย costume ผีอาจจะทำให้พวกเธอดู <laughs> อย่างเช่น
เจเพิร์ด
อย่างเพิร์ดเนี่ย อันนี้เขาแต่งแบบเป็นโทนแบบว่าเป็นหน้าซีดอะไรเงี้ยจะดู
หน้าเทา
อย่าไปคิดว่าเขาหน้าเทาเขาแต่งหน้ามา
โอเคครับ
ซึ่งตัวจริงถ้าล้างหน้ามาแล้วก็คือ
ประมาณนี้แหละฮะโอเคบ้าบอ มา
หายตื่นเต้นยังคะ
ดีขึ้นแล้วครับ
ครับผม
แนะนำตัว ไม่ น้ำมองหน้าผม
ก็น้ำหมุนมองหน้ามีอะไรจะ
เหมือนแบบเหมือนมีอะไร
ก็ดูว่าจะยังไงก็ดูว่าหนุ่มโสดจะเอายังไงซึ่งคุณพร้อมนะ
พร้อมครับ
ทำไมคุณแขนสั่นนะครับ
ตื่นเต้น
ตื่นเต้นนะ
ตื่นเต้นอยู่
ตื่นเต้นจริงๆแขนเขินสั่นเลยนะ
แขนสั่นเลยหมดเลย
แขน หนุ่มโสดผมว่าถึงเวลาแล้วครับแนะนำตัวให้ทุกคนรู้จักครับ
สวัสดีครับพาร์ทเกียรติศักดิ์บุญปองนะครับผมหน้าตาอาจดูไม่หวานแต่ถ้ารักกับผมไม่ต้องหารกับใครแน่นอนครับ
บอกเลยว่าตัวนี้ไม่ธรรมดานะผมสัมผัสได้
เหรอ ว่าเขามีของ
โจรมันเห็นโจรด้วยกัน ไอ้ตัวนี้มันมีความอะไรบางอย่างเฮ้ย เฮ้ยพี่รู้
อยากรู้อ่ะ
มันเหมือนผู้หญิงก็ดูกันออก ผู้ชายมันก็จะดูกันออกว่านั่นนั่นนั่นแน่
นิดนึง
นั่นแน่เฮ้ยเฮ้ย bro โอเค
bro อ่ะ bro เรียก bro เหรอจ๊ะ
ไม่มี
อันนี้ก็ bro
brother
อ๋อ brother โอเค
คนละ bro กันคนละ bro กัน
คนละ bro
ตัดสินใจเลยครับผู้ชายคนนี้เป็นยังไงในสายตาคุณชอบผู้ชายคนนี้เปิดไฟไว้แต่ถ้าไม่ใช่ดับไฟ